เขาสิอวดรวยอวดมีกระสร้างเขาสิ์ของเขาเงินของเขาท้องของเขาบ้านของเขารถของเขาเมือ่อใดเที่ยวอิจฉานั่นคือทุกข,ของเขาบ่เมื่ทุกข์ของเขาสุดท้ายแล้วรวยล้นฟ้าปันใดก็แล่นหาความสุขคือกันสุขคนต่อให้เป็นสุขราคาแพงหรือสุขราคาถือมันก็เป็นความสุขคือกัน ความสุขบม่ได้เกิดอยู่กับคนอื่นมันเกิดอยู่ในใจเขาสุขที่มันบ่เคยซ้ำกันมักกันคนละยางต่างกันคนละแบบคนรวยสุขกับการใส้เงินตามทางของเขาคนจนสุขที่ตามต้นทุนต่อให้ยากดีมีจนก็สุขได้คือกันเงินมันแยกชนชั้นฐานะทางสังคมได้อยู่แต่มันบ่าสามารถสื่อความสุขไ้สู่เรื่องดอกบ่เจ็บบ่ป่วยพรมีพอากินสุขตามวิธีก็ดีปานใดแล้ว พอเฮาไงขึ้นจังหู้ดีว่าเวลาสำคัญก็เงินท้องเงินทองทะบอขี่ข้านมันก็พอหาได้แต่เวลามีเงินหลายปันใดกระซื้อให้มันกลับมาไม่บ่ได้บ่มีเอยียงสำคัญสำครอบครัวตอนล้มเหลวตอนผิดหวงังตอนเจ็บป่วยกรมีตะครอบครัวที่อยู่น้า บ่อ,อินกับความสําเร็จใหญ่โตแต่อินกับความสําเร็จเล็กๆน้อยๆในปัจจุบันบ่คาดหวังบ่ตั้งเป้าหมายหลายเกินไปเพราะหูลาวายน้ลร่มมันเจ็บปันใดห,หันมาเบิงแง้งเจ้าของหลายขึ้นเพราะหูดีว่าบ่มีเอยียงดูแลเขาดีทอ่อเขาดูแลเจ้าของดอกบ่มียาชนิดใดรักษาเขาได้ดีทอ่อกําลังใจจากเขาเองการใส่ใจกับเลี่ยนไปใส่แค่ที่จําเป็น พนนเพราะโบฮูวาเศรษฐกิจสีดีเลยย่ำแย่การมีสำรองไว้นั่นดีที่สุดการเข้าสังคมเริ่มน้อยลงเพราะเริ่มอิ่มโตกับซื่อเสียงขออยู่ในมุมสงบสงบแบบธรร,รมดาธร,รรมดาของเฮากับพอนี่แหละครับผมบอกเสมอว่าความสุขบางเทื่อมันก็บอได้มาในรูปแบบของความร่ำรวยหรูหราราคาแพงความสุขมันอาจจะมาในรูปแบบของความธรรมดาธรรมดาบ้านๆอยู่กับทงกับท่ากับให้กับนาเฮาก็มีความสุขได้ ถ้าใจเขามีความสุขแต่เมื่อนี่ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขครับมีความสุขเพราะผมได้อยู่กับลูกได้อยู่น้ำบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้าของได้กลับมาอยู่ในทิ่ฐานที่เจ้าของผูกพันอยู่กับสิ่งที่มีหลายกว่าสิ่งที่เจ้าของฝันครับถ้าเกิดผมเลือกเส้นทางฝันฝันที่มันม,มีระยะทางโบหงสิบไปหอดงามใดตอนใดจุดหมายปลายฝันบบเห็นเส้นชัยแต่ว่าผมเลือก ที่สิกลับมาอยู่กับลูกครับอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่จะของหักเขากับมีความสุขครับอาจสิบ้บร่ษัทรวยบริสหลาบราคาแพงแต่นี่แหละครับผมเอื้อลูกว่าความสุขนี่คือความสุขที่แท้จริงครับพี่น้อง